สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กินกล้วยทอดเด้อค่ะเด้อ ยายเพชรมาแต่นาตาลพี่น้อง ซื้อกล้วยทอดมากิน กล้วยทอด ของฝากขึ้นชื่อของอำเภอนาตาล เขาบอกว่ามาอำเภอนาตาล ถ้าบ่กินกล้วยทอด แสดงว่ามาบ่ฮอดอำเภอนาตาล มีกล้วยทอด มีมันทอดพี่น้อง ยายเพชรไปเฮ็ดธุระมา <laughs> กรอบกรอบ อันนี้เป็นมันทอดพี่น้อง นี่ใบเตย <laughs> ไปเฮ็ดธุระมาพี่น้อง แต่กับลูกชาย แล้วก็ลูกชายไปกับคุณสามี หวานหวาน หวานมันกรอบ แล้วเราขายดีอยู่นะคะ จนได้เรียงคิว เรียงคิวเข้าตู้ อันนี้กล้วย กล้วยทอดมันก็หวาน หวานหวาน นั่นคือซื้อมา 60 บาท 60 บาท ใช่ปะ สามีกินไปละประมาณ 20 เขาเจ้าขายหลายอยู่พี่น้อง กรอบกรอบ มานำรถกินมานำรถกับปานนี้ ก็ป้อนลูกชายมานำทาง แล้วก็มักมัก ลูกชายก็ไปนำ นอนอยู่รถ บ่ลงรถ บ่ลงย่างเลย ได้แล้วล่ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง มันมีกากมันหลาย ความกรอบ ความกรอบบ่ต้องพูดถึง หมอว่าให้ยายเพชรลดน้ำหนัก บ่ให้กินของมัน บ่ให้กินของหวาน บ่ให้กินแป้ง แต่มื้อนี้มาครบทีม <laughs> บ่จักบักพร้าว <laughs> มื้อหน้าจั่งลดเนาะพี่น้องเนาะ ลดยามใดก็ได้ดอกน้ำหนัก บ่ไปไสดอก กินอยู่กับมันแซ่บ มื้อหน้าจั่งลด มื้อกินซะก่อน แนวมันแซ่บ มันแก้ว มันแก้ว ภาษาไทยเอิ้นมันเทศ ภาษาไทยเอิ้นมันแจ๊ก ก็เป็นมันสำเภา เอิ้นบ่คือกันพี่น้อง กล้วย <laughs> หวานหวาน ทั้งหวานทั้งกรอบ เป็นขนมที่ขึ้นชื่อของอำเภอเฮา ถ้าไปวัดพระเจ้าใหญ่ปากแซงเนี่ย ก็สิเป็นกล้วยสาบ มันสาบ กล้วยสาบ มันสาบ จะขึ้นชื่อ เผือกสาบ เลยจากพระเจ้าใหญ่ปากแซงมา อำเภอนาตาลก็เป็นกล้วยทอด กรอบขนาดพี่น้อง หมอสั่งให้ลดน้ำหนัก หนักเกินหมอว่า มื้ออื่น มื้ออื่นจั่งลด จะขึ้นหมอเลย มื้อนี้กินซะก่อน <laughs> มื้ออื่นจั่งสิลดเนาะ บ่เกินหลายปานใดดอกพี่น้อง เกินมา 10 กิโล <laughs> เกินไป 10 กิโลเอง <laughs> ลดยามใดก็ได้ <laughs> ก็ได้ เพราะงั้นทางคนบ่ให้กินว่าซั่น ให้กินหวาน บ่ให้กินมัน บ่ให้กินแป้ง อันนี้ครบทีมเด้อ แป้งก็อยู่นี่ หวานก็อยู่นี่ มันก็อยู่นี่ บักพร้าวก็อยู่นี่ น้ำตาลก็อยู่นี่ <laughs> เอาเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ กินแล้วน้ำมันแซ่บ พอกะเฮาอยู่ดีมีแฮง อ้วนก็ซ่าง พอแต่เฮากินแซ่บอะนะ <laughs> บ่ต้องย้านความอ้วนเนาะ อ้วนเกินแค่ 10 กิโลบ่เป็นปัญหา <laughs> อากาศร้อนพี่น้อง ยายเพชรไลฟ์สดอยู่เทิงเฮือน ยายเพชรถ่ายคลิปอยู่เทิงเฮือน บ่ได้ไลฟ์สด แต่พี่น้องเด้อ ไผอยากนำยายเพชร แบบแซ่บเลย หวาน หวานหอมมันกรอบ กากมันก็แซ่บพี่น้อง แป้งชั้นดีเลย แป้งชั้นดี กาก กินคำแล้วก็แซ่บพี่น้อง ว่าสิเซา ก็เห็นคำหมอบอกนะ สิอดเอา สิเซาแล้วก็ คือมันก็ยังแซ่บอยู่ กินสิอิ่มจนคืนฮอดความเว้าของหมอเนาะ หมอว่า คุณยายเพชร น้ำหนักเกินเด้อ ลดน้ำหนัก สิเชื่อหมอกันพี่น้อง เชื่อฟังหมอเนาะ เพิ่นจั่งสิบ่ฉีดยาให้ สิเซาซะก่อน <laughs> เชื่อเด้อคุณหมอเด้อ กินคำสุดท้ายก็สิเซาแล้วบัดนี้ กินข้าวมาแล้วก็ยังแซ่บคือเก่านะ จั่งใดบัดนี้ <laughs> มันสิเซาได้ กินคำใดก็ยังหวานลงคือกล้วยมัน เอาเลยพี่น้อง มื้อนี้ยายเพชรก็ขอลาไปก่อนเด้อ ขออนุญาตเชื่อฟังคำสั่งคุณหมอก่อน หมอว่าบ่ให้กินหวานกินมัน <laughs> มันสิอ้วนนะวะ ยายเพชรเลยสิเซาซะก่อน กินบ่ทันอิ่มปานใดพี่น้อง โจไว้นะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ เชื่อหมอช่วงนี้